ยินดีต้อนรับสู่ Jurassic World Evolution สอง อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูปฏิสัมพันธ์พิเศษระหว่าง Velociraptor และก็ Indominus Rex เฮ้ย มีการหยอกกัน ก็ครับ ในเกมนี้เนี่ย Indominus Rex สามารถคุยกับ Velociraptor ได้เหมือนในหนัง Jurassic World ภาคแรก ผมก็เลยอยากดูชัดๆว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง จะคุยกันแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นในการปล่อยเจ้า Indominus ออกมาก่อน มาแล้ว โอ้โห สีอย่างเขียว น้องเขียวเสวย ยังไม่สุกแน่ๆ ถ้าสุกจะเป็นสีเหลือง นั่นมันมะม่วง มาเลยครับ มาดูซิว่าจะเข้ากันกับแรปเตอร์ได้หรือเปล่า Indominus Rex จาก Jurassic World ภาคแรก แก๊งของบลูเริ่มสงสัยแล้ว กำลังเดินมาครับ มากันเป็นกลุ่มเลย อย่าบอกนะจะมาช่วยกันล่า มากันสี่ตัว เอาอีกตัวไปข้างหลังละ จะคุยกันไหม หรือจะง่ำ ยังไงเอ่ย แค่เดินมองหน้ากัน ตอนนี้แรปเตอร์ยังไม่คุยด้วย ยังไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะ อินโดไมนัสว่าไง ดมกลิ่น ยังไม่มีท่าทีคุกคามเจ้าแรปเตอร์นะ ร้องไปหนึ่ง แต่แรปเตอร์ไม่กลัวป่ะ ตอนนี้อินโดมินัสก็เหมือนจะอยากสำรวจกรงนะฮะ เดินไปเดินมา ร้องใส่แรปเตอร์อีกแล้วว่ะ ยังไง ยังไม่มีท่าทีจะคุยกันเท่าไหร่ มีแค่ร้องใส่กันแต่ว่า เอ้ย อะไรเนี่ย จะคุยกันหรือยัง บลูนะครับเดินเข้ามา อินโดมินัสก็มองหน้า เดินเข้ามาแบบเชื่องช้าแบบนี้ น่าจะคุยไหม อ่า บลูเดินมาคุยนะ มาเคลียร์ เฮ้ เหมือนจะชวนกันเดินไปไหน บลูแบบพยักหน้าไปทางนู้น อินโดมินัสเดินไปทางนู้นตาม แล้วก็แยกย้ายกัน ตอนนี้บลูไม่ได้เป็นหัวหน้าฝูงนะครับ และใครเป็น ไม่มีแรปเตอร์เป็นหัวหน้าฝูงสักตัว แสดงว่า อินโดมินัสเป็นหัวหน้าฝูงเรียบร้อยครับ ตอนนี้เข้าตี้แล้ว และก็เป็นหัวตี้ซะด้วย ยังแจม เหมือนฉากในหนังเลยอะที่มันคุยกับอินโดมินัสแล้วก็เข้าตี้ด้วยกัน <laughs> แล้วก็ไปล่าคน เหมือนเอ็กโคป่ะกำลังเดินมา อินโดมินัสก็ นอนเล่นนะครับ ใช้เวลากับฝูงใหม่ จริงๆมันควรที่จะคุยกับ T-Rex ได้นะในหนังอะ <laughs> แต่ว่าผมว่า T-Rex ไม่คุยว่ะ <laughs> ก็เลยเกิดการปะทะ เอานอนด้วยกัน เฮ้ยน่ารัก ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวนะฮะ นอนกับฝูง นอนใกล้กันมากอะ นอนนานมากต้องเร่งเวลา อ่ะตื่นแล้วฮะ แล้วตื่นพร้อมกันด้วยโอ้โห แสดงว่านอนด้วยกันจริงๆไม่ได้แบบแค่เดินมานอนข้างๆกัน <laughs> ด้านหลังก็หยอกกันครับเป็นธรรมชาติมาก นี่คือความน่ารักของไดโนเสาร์นะฮะ จะคุยกันอีกแล้วว่ะ นี่คือเดลต้าครับ เดลต้าอยากคุยกับพี่ พี่จ๋าหวัดดี สักพักครับ ไปทั้งตัว เนี่ยมันชวนคุยกันแบบ พยักหน้า ส่งซิกไปทางนู้น แต่ว่าเดินไปอีกทางอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็แยกกัน มันก็จะคุยกันประมาณนี้ นี่ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักของอินโดมินัสนะ ในเกมมันก็จะไม่เกลี้ยกล่อมตลอดเวลาแบบในหนัง และก็ค่อนข้างอ่อนโยนกับเพื่อนในฝูงของมันนะครับ แต่ก็อ่อนโยนเฉพาะกับ Velociraptor นะ สำหรับตัวอื่นครับมันก็ฆ่าไม่เลือกไม่ไว้หน้าอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราลองปล่อยเหยื่อเข้ามาในกรงสักตัวดีกว่าครับ ผมเลือกเป็นอีกัวโนดอนนะ มาดูซิว่า ฝูงนี้จะจัดการกับอีกัวโนดอนยังไง อีกัวโนดอนผู้น่าสงสาร <laughs> มาเลยครับ มันจะร่วมกันสู้หรือเปล่า แรปเตอร์มาแล้ววะ จะยังไงวิ่งผ่าน อินโดมินัสมองเห็นอีกัวโนดอนนะครับ และเหมือนจะสู้กันเอาว่าอินโดมินัสตั้งท่า อีกัวโนดอนก็ ตั้งท่าเช่นกันนะครับ เป็นกินพืชที่เอาเรื่อง แรปเตอร์น่าจะยุ่งไม่ได้เพราะว่าอาจโดนลูกหลง อืม โดนกัดเข้าไปฮะอีกัวโนดอน อ้าวเรียบร้อย ในสองดอก อินโดมินัสนอนลงไป มันจะแบ่งอาหารให้เพื่อนมันไหม เหมือนว่าแอคโคจะเข้ามา แอคโคมากินอาหารนะ ว่า มีการแบ่งปันอาหารร่วมกันนะ ปกติมันจะไล่กันนะ ถ้ามันแบบไม่ใช่ฝูงเดียวกัน อันนี้ก็ เป็นเฉพาะกับ Velociraptor แล้วก็ Indominus นะครับ ที่คุยกันได้ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เรามาเล่นกันใหม่ใน part หน้านะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks วันนี้ก็ไปเลยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
I let you play this game. Somehow we'll never change. The night was our prime time. Sing it louder, sing it louder.